ค่ะปีนี้ปีที่3แล้วค่ะกับแบรนด์นี้ยังไงบ้าง
ค่ะก็ปีที่ 3 เข้าสู่ปีที่ 4 ค่ะ กับการอยู่กับครอบครัวคุมะนะคะ ก็เป็นครอบครัวที่เติบโตขึ้นทุกวันทุกวันแล้วก็ออกสินค้าออกมาอย่างต่อเนื่องเลยมีสินค้าใหม่ๆมาให้คนได้ใช้กันอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญแพ็กเกจแล้วก็ สินค้าของเขาเนี่ยพรีเมียมด้วยค่ะ ก็ยังไงอยากให้มาลองใช้กันเยอะๆนะคะสำหรับคุมะแต่เบลเชื่อว่าหลายๆคนเป็นแฟนคุมะอยู่แล้วใช่ไหม
เห็น อ่าเห็นว่าพี่เบลพกติดตัวตลอดเลยเชชูคุณมา
ใช่ค่ะ คือมันเป็นอะไรที่เราต้องใช้ตลอดเวลาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะแบบเหมือนซับหน้าทานข้าวเสร็จแล้วเข้าห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นสิ่งที่แบบเราใช้ในชีวิตประจำวันตลอด ฉะนั้นคือถ้าเรามีสินค้าที่มีคุณภาพ เราก็จะสบายใจที่แบบจะใช้เขาได้ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย เบลก็เลยเหมือนก็พกทิชชู่ของตัวเองไปทุกที่ตลอดเลย
ค่ะ ได้ข่าวว่าปีนี้มันจึ้งเพราะว่ามีตัวใหม่เปิดตัวออกมาใช่ไหมครับพี่เบล
ใช่ค่ะ ปีนี้ออกเป็นตัวจิบินะคะ เป็นทิชชู่เปียกปกติทุกคนจะต้องพกทิชชู่ที่มันซองใหญ่ๆใช่ไหมคะ แต่ที่นี่เขาพกเอ้ยเขาทำมาเป็นขนาดไซส์เท่านี้ค่ะ ชื่อจิบินะคะ มีทั้งหมด 8 แผ่นค่ะ ก็น่ารักแล้วก็พกพาง่ายด้วยค่ะ ยังไงไปหาลองซื้อกันดูนะคะ ที่คุมา Official ก็ได้
อยากให้พี่เบลฝากอะไรเกี่ยวกับคุมะหน่อยค่ะเชชู
ค่ะก็ฝาก ผลิตภัณฑ์ของคุมานะคะทิชชู่ทั้งทิชชู่แห้งทิชชู่เปียกนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะคะ ก็มาใช้กันเยอะๆนะคะ
ค่ะพี่เบลค่ะช่วงนี้ออกงานตลอดเลยเป็นไงบ้าง
ก็จะเจอกันถี่หน่อยค่ะ มันเป็นเหมือนช่วงเทศกาลอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจะได้ออกมาได้เจอทุกๆคนบ่อยหน่อยค่ะ
ค่ะก็สู้เต็มที่เนาะพี่เบลเนาะวิ่งทุกวันเลย
ก็ค่อนข้างแน่นค่ะ ช่วงนี้เพราะว่ากำลังถ่ายละครด้วย แล้วก็กำลังเร่งปิดกล้องค่ะ ก็จะแบบคิวเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อเช้าก็วิ่งไปงานร้านพี่พลอย <laughs> พี่พลอยเปิดร้านอาหารก็มีพี่ๆนักข่าวไปด้วย
เออ
ก็เจอกันทั้งเช้าทั้งเย็นเลยค่ะสำหรับบางคนในวันนี้ค่ะ
มาถามเรื่องนี้ดีกว่าเริ่มถึงงานบุญต้องไม่พลาดพี่เบลล่าอยู่แล้วปีนี้เตรียมกฐินยังไงบ้างคะพี่
ปีนี้ค่ะก็คือไปกฐินที่นาโกย่าประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็งานบุญจัดขึ้นวันอาทิตย์นี้แล้วอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายนนะคะ ใครที่อยากร่วมบุญนะคะ ก็ไปติดตามใน IG เบลได้เบลลงเอาไว้นะคะ เป็นการเหมือน เขาเรียกว่าชำระหนี้สงฆ์ซื้อที่ดินให้วัดแล้วก็ทนุบำรุงสร้างวัดอย่างนี้ค่ะ
มีความพิเศษยังไงบ้างคะกฐินปีนี้
คือเดินทางไปต่างประเทศเลยค่ะ ก็เป็นเจ้าภาพของ วัดที่ต่างประเทศ แต่ว่าความจริงแล้วได้บุญนี้มาจากทางวัดบวรนะคะ ที่เป็นคนบอกบุญมา
เดินทางไปกับครอบครัวใช่ไหมครับพี่เบล
ใช่ค่ะก็กับครอบครัวกับพี่พลอยด้วย แล้วก็มีแบบเพื่อนๆอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
มีแบบคนสนิทไหม
มีแฟนคลับไปด้วยนะ
เออ
<laughs> แฟนคลับก็ตามไปค่ะ
แฟนคลับอย่างเดียวเหรอคะ
<laughs> อะไรนะ
แฟนคลับ
ไม่รู้ค่ะ แต่ว่ามีคนไปด้วยเยอะจริงๆค่ะสำหรับงานนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวรอติดตามได้ใช่
ไปกี่วันเบล ไปกี่วันคะทริปนี้ทริปนี้ไปกี่วัน
อะไรนะ เออไม่กี่วันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องกลับมาทำงานค่ะ
หลายคน
แสดงว่าหลัง
หลายคนเราดูรูปคู่มากกฐินอะไรอย่างเงี้ยที่ญี่ปุ่นว่าจะมีหวานเหวินอะไรหรือเปล่า
ต้องรอดู
เฮ้ยแสดงว่าไป
<laughs> คู่พระ
แสดงว่าไป
เขาบอกว่าช่วงนี้แบบเบลลงรูปบ่อยขึ้น
ลงรูปบ่อยขึ้น
ใช่
คือเบลอะลงงานเยอะไง แล้วทีนี้ก็เลยหาอะไรมาลงขั้นด้วยประมาณนั้นค่ะ แต่ว่าคือเอาจริงๆแบบมันก็ลงตามธรรมชาติไม่ได้คิดว่าจะลงด้วยแบบเหตุใดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคิดยังไงบ้างที่แฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์พี่เบลอะไรเงี้ยเขินแทนบางคนเขินแทนพี่เบลเลยนะ
<laughs> ก็น่ารักดีค่ะเบลได้อ่านบ้างประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตามดูทั้งหมดเพราะว่างานก็ยุ่งเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ขอบคุณสำหรับทุก feedback
พอมีคนเชียร์เยอะ support เยอะก็มีหมอดูออกมาทำนายดวงพี่เบลว่าแต่งงานแน่นอน
แต่งแน่ปี
อ๋อเขาบอกว่าอะไรนะ
เขาแต่งงาน
เออเขาบอกว่า คนเนี้ยได้แต่งแน่
เออ
อ๋อ อันนี้ก็ต้องรอดูค่ะว่าจะแม่นไม่แม่น <laughs> ค่ะ
มีคุยคุยบ้างไหมครับพี่เบล
อะไรนะคะ
คุยคุย
โอ้
คุยถึงเรื่องอนาคตอะไรอย่าง
ย
เออ
เงี้ย
อนาคตอย่างเงี้ยเหรอคือเป็นการคุยกันในแง่ที่ว่า เขาเรียกว่าทำความเข้าใจซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเรามอง อะไรไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้แบบคุยเรื่องว่าจะเหมืออะไรอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
หมอดูออกมาดูดวงขนาดนี้กดดันไหม
ไม่กดดันเพราะหมอดูก็คือดูดวงบ่อยอยู่แล้ว <laughs> ดูดวงให้เรื่อยๆไม่ว่าจะเรื่องอะไรค่ะ
พอแบบเราเคยแบบเราเองก็คือคุยเรื่องอนาคตกันไหม เราสองคนมีคุยเรื่องอนาคตกันไหม
ความจริงแล้วไม่ใช่แค่กับคุณวิวแต่อย่างกับคุณแม่หรือกับพี่พลอยอะไรก็ตามคือมันอยู่ในช่วงอายุที่เราจะต้องวางแผนอนาคตแบบดีๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าจะทุกอย่างจะไปในทิศทางไหนวางแผนทั้งเรื่องของการงานหรืออะไรต่างๆเพื่อแบบเหมือน เราอยากจะใช้ชีวิตดำเนินชีวิตแบบไหนมันไปเบอร์นั้นมากกว่า
เบลเองเคยแบบคิดไว้ไหมว่าสักอายุเท่าไหร่ที่แบบอยากจะมีครอบครัวอะไร
เออ plan อะไรเงี้ยวางแผน
ตอนเด็กๆเคยคิด28
เลยแล้ว
ใช่
เลยมาไกลเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าเอาจริงๆแบบเดี๋ยวนี้คือเหมือนเรื่องตัวเลขมันไม่สำคัญเท่ากับความพร้อม
อันนี้มันเลยมาเยอะแล้วนะ
และความพร้อมของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน บางคนก็แบบเอ้ยคบแป๊บเดียวแต่งได้เลย บางคนอุ้ยต้องคบเป็น10 ปีถึงจะแบบรู้สึกว่า มันมาถึงเวลา หรือบางคนก็อาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องการแต่งงานก็ได้ อาจจะไม่ต้องมีงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ ความสบายใจของคนทั้งสองคนว่ามองเรื่องนี้ยังไง
แล้วคุณแม่ล่ะคะมีแบบว่าเอออยากให้แบบมีครอบครัวหรืออยากให้แบบมีหลาน
แยบแยบ
คือคุณแม่ อยากให้มีอยู่แล้วคือเหมือนเขาก็ อยากมีหลานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพื่อนเบลก็มีลูกเขาก็พอได้เล่นกับลูกคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากเห็นว่าเอ้ยแล้วถ้าเรามีลูกจะเป็นยังไงอยากมีหลานของตัวเองเหมือนกัน
แต่เห็นเบลก็ชอบเด็กเหมือนกันเล่นกับเด็กเล่น่กับลูกเพื่อน
ใช
ใช่ค่ะเพราะว่าก็เพื่อน มีลูกแล้วประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ย
เบลเองไม่กลัวหรอกคนแบบแต่งงานช้าแล้วจะมีน้องยากอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราแบบมีวางแผนอะไรไว้ไหม
ใช่
ความจริงเราก็คือมีวางแผนไปก่อนหน้านี้แบบ ฝากไข่อะไรอย่างเงี้ยก็มีอยู่แล้วค่ะ
อันนี้คือเราวางแผนไว้ที่อยากจะฝากหรือว่าฝากแล้ว
ไปแล้ว
คือเป็นแบบเอาไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อนาคตก็ยังไม่รู้ยังไม่แน่
มีแผนไหมคะสักกี่คนมีน้องอะไรอย่างเงี้ยพี่เบลน่ารักน่ารัก
เดี๋ยวก่อนเอาเป็น step step ไป
<laughs>
<laughs> อันนั้นยังไม่ต้องรีบคิดค่ะ
เออเออเออแสดงว่าพี่เบลก็มุ่งทำงานชอบในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ค่ะ คือ ก็แต่ว่ามันแล้วแต่ เขาเรียกว่าอะไรตอนนี้เราก็มีงานที่เราแบบเหมือนรับเอาไว้อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ลุยตรงนี้ก่อนแหละ
ก็ลุยงานเต็มที่
ใช่ค่ะแต่ว่าก็เรื่องอื่นก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น อืม
อืมแต่ก็รู้ใช่ไหมครับว่าชาวเน็ตแฟนคลับเชียร์เขินแทนพี่เบลเต็มที่เลย
เป็นแบบเป็นแม่นมเป็น
เออเออ
<laughs> พี่ข้างบ้านเป็นต่างๆ
เออ
ค่ะ ก็น่ารักค่ะขอบคุณค่ะ
แต่เขาน่ารักไหมคะ เขาน่ารักไหม
อยู่แล้วอยู่แล้ว
คนข้างๆเออ
โอเคนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
Welcome to Star Society.